ก็ตอนแรกไม่ตื่นเต้นครับ ตอนนี้ตื่นเต้นแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่มานะครับ แล้วก็หวังว่าจะชอบกันครับ
อ่า
ก็อ่ะพี่แหลมบ้างวันแถลงไม่ได้เจอวันนี้เป็นไง feel
ก็ตื่นเต้นครับ เจอคนเยอะที่สุดในรอบสองปี
ขอโทษนะคะ record ไปยัง
ตื่นเต้นที่จะได้อยู่ในหนังด้วยครับ
อ่าอย่าง
คือหลาย ๆ cast ได้เจอตัวจริงวันนี้เป็นไงบ้างคะแบบตัวจริงมา
อ๋อความจริงเราเจอกันมาก่อนแล้วครับอาถามภูมิดีกว่า
ฮะ
เป็นไงได้เจอตัวจริงพี่ลูกแปง
สุดยอดเลยครับ ของจริงครับวันนี้ ของจริงเรื่องครับ
อย่างตอนอย่างตอนถ่ายทำกับตอนเนี้ยที่หนังกำลังจะฉายแล้วเป็นไงบ้างคะความรู้สึกของเราแบบตื่นเต้นที่จะได้ดูกันยังไงบ้าง
อ่ะส่งไปให้บิ๊กบ้าง
อะไรนะครับคำถามว่าอะไรนะ
อย่างแบบตอนที่เราถ่ายทำมาจนวันนี้ที่หนังจะได้ฉายแล้วเราแบบมีความตื่นเต้นยังไงบ้างที่จะได้เห็นเรื่องราวที่เราถ่ายทอดกันออกมาค่ะ
ผมปาร์ตี้ตั้งแต่วันเลิกกองจนถึงเนี่ย ในที่สุดก็ได้ปาร์ตี้วันสุดท้ายสักที
ปาร์ตี้จนเหนื่อยแล้ว
ปาร์ตี้จนเหนื่อย
เนื้อเรื่องอะค่ะเนื้อเรื่องอยากจะแบบว่าถ่ายทอดให้แบบคนที่มาดูหนังได้เห็นอะไรยังไงกันบ้างคะ
ข้ามไปที่คุณจ๋ายบ้างครับ ให้ทุกคนได้พูดกัน
ผมว่ามันเป็น
มานี่
มันเป็นการสะท้อนปัญหาของสังคมที่ที่ไม่ว่าจะยุคสมัยไหน มันก็ยังคงมีอยู่ เรื่องนี้อาจจะทำให้ทุกๆคนเอ่อตั้งสติแล้วก็โฟกัสมากขึ้นว่าเราแต่ละคนมีส่วนช่วยหรือว่ามีส่วนที่จะเอ่อพัฒนาสังคมไปในทางที่มันถูกต้องได้ยังไงบ้าง
อย่างหนังเรื่องนี้ถ้าได้มาดูก็คือมีข้อคิดแน่นอนใช่ไหมคะถ้าได้มาชมกัน
พี่โจ๊กมีข้อคิดเปล่า
ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวก็รู้เอง แค่นั้นเองเดี๋ยวดูเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยว่า
อ่ะอยากให้เชิญชวนแฟนๆมาดูกันหน่อยค่ะว่าหนังของเรา โฟร์คิง ได้เข้าฉายแล้ววันนี้
หนัง โฟร์คิง ได้เข้าฉายแล้วครับวันนี้
ได้เข้าฉายแค่นี้เหรอ
ก็ก็
เปลี่ยนไหม
ก็พูดตามที่เขาพูด
ต้องบอกแค่นี้เหรอเชิญชวนหน่อยนะ
เชิญชวนนะฮะ อย่าลีอย่ารอเทียบเข้ามาเลยสิครับ เข้ามาเลยสิครับมาดูก่อนมาดูก่อนแล้วค่อยว่ากัน
เรื่องนี้ไม่ได้มีแต่ผู้ชายนะครับในโถเป็นนางเอกนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
หนังดีมากนะครับหนังดีมากเลยครับ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณ